ฟาดหัวแม่อีก เอ้ยไม่ได้ สวยสุดเก่งสุดวันนี้
เวอร์สุด
ใครอยากเก่งเลย ขอประโยคเมื่อกี้ใหม่สิ
ไม่ไหวแล้วเจ้า
ขอนอน โอ้ตาสดใสขนาดนี้เอาอะไรมา
ใบแม่ยักษ์
แล้วมือ ดูคนดำคนดำเป็นหัวอะไรก็ไม่รู้
คอนซีลเลอร์โบก
นู่นโอ้โหดูน้องนี่สวัสดิการลากยาว
ถ่ายตาตัวเองด้วย
น้องแป้งล่ำมาวันเนี้ย
นอนนะแต่นอน
ถ่ายปีกมันลูกแป้งล่ำ
ว้ายแรงมากแรงมากแรงมากอันนี้คือนับหนึ่งในการทำงานวันที่1วันที่5วันที่เท่าไหร่
ยังมีกี่วัน
ไปเมื่อวานฉันก็
ต่อเนื่องเลยจ้ะ
แต่หน้าตอน
ที่เป็นเด็กดีนะครับ แข่งสนามไหนอีกเดี๋ยวบอกพี่เข้มเดี๋ยวพี่เข้มรอไปเชียร์ โอเค โอเคหนูพักผ่อนนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นะครับพี่พี่
บ๊ายบาย
เดี๋ยวโชว์เลยค่ะอีกรอบนึงโชว์เลยต้องทำไง
ไม่ มันเท่มันเท่มันเท่ บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดี เดี๋ยวพี่เข้มไปหา
สวยมาก เหมือนหลุดมาจาก MV อ่ะ